Accord Turbo เข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เนี่ยโฉมไมเนอร์เชนจ์แล้วเรียบร้อยนะครับ ภายในน้ำตาลนะ ปี 2021 929,000 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับสำหรับโฉมไมเนอร์เชนจ์เนี่ยจะมี Honda Sensing เห็นไหมฮะนี่แล้วก็ตัวไฟตัดหมอก อันนี้เพิ่งรับเข้ามาเลยนะเดี๋ยวรอเก็บสีอยู่นะครับ นี่เห็นรอยเห็นไหม รถมือสองก็จะมีพวกรอยพวกนี้นะครับ ตามการใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักเข้ามานะที่ศูนย์เขาสกรีนมาก่อนที่จะ รับซื้ออยู่แล้ว ยางปี 2024 ซื้อไปก็ได้ยางใหม่เลยนะครับ ภายในน้ำตาลนะเดี๋ยวเปิดให้ดูดูรอบๆคันกันก่อนนะฮะ สีดำ ทำสีทุกคันนะรถที่ศูนย์นะครับ ตัวกล้องมีให้อยู่แล้ว เดี๋ยวเปิดฝาหน้า ฝาท้ายให้ดูด้วยนะครับ รอบคันจริงๆรอยก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะที่ผมดูนะครับ เก็บงานไม่ค่อยเยอะนะ นี่เห็นอีกอันหนึ่งเห็นไหม รอยพวกนี้ ซื้อรถมือสองนะครับ ก็เนี่ยครับมีประมาณนี้นะที่ต้องเก็บสีทำสีนะครับ รถที่ไม่เก็บไม่ทำสีเลยเนี่ยผมขายมาไม่ค่อยเจอเลยนะ ดูภายในกันนะครับ สวยเลยนี่ภายในน้ำตาลนะครับ ตัวเบาะไฟฟ้าให้คู่หน้ามาอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังสิ่งที่เพิ่มมาให้สำหรับรุ่น ไมเนอร์เชนจ์ เนี่ยนี่เลย มาด้านข้างเห็นไหมครับ แอร์หลังมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเพิ่มที่ชาร์จมาให้นะครับอันนี้ ดูด้านหลัง นี่นะครับ ตัวเบาะหลังพับได้นะครับ ด้านท้ายก็เดิมๆนะคันนี้ถ้าจะมีตัวยางอะไหล่นะครับอยู่นี่ ใครดูรถไม่เป็นก็เปิดดูตัวนี้ได้ครับยางแนวโรงงานแบบนี้นะครับ ไม่มีทำสีมาด้านหลังนะเดิมๆฮะ คันนี้ตัวยังไม่มีตัวเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ดูเบาะต่อเลยฝั่งนี้ ให้อีกอารมณ์หนึ่งนะสำหรับภายในสีน้ำตาลนะครับ ก็ดูหรูหราขึ้นนะ แต่ถ้าเป็นโฉมก่อนไมเนอร์เชนจ์เนี่ย รถสีดำภายในจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ มี memory seat 2ตำแหน่ง นะครับตัวเบาะเห็นไหมนี่ มีรอยแบบนี้ทางโชว์รูมก็จะมีการทำเบาะให้ใหม่ด้วยนะครับอันนี้ เดี๋ยวดูเรื่องใหม่กันสตาร์ทนะครับ Paddle Shift นี่เพิ่ม Honda Sensing มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไมล์ 47,849 อันนี้เตือนให้เข้าศูนย์ รถเทอร์โบเนี่ยเขาจะมี ระยะบอกว่าวิ่งได้กี่กิโลเราต้องเข้าศูนย์นะครับอันนี้ กล้องถอยชัดเจนปรับได้3มุมมองนะครับ แอร์ออโต้มีให้ เป็นทัชสกรีนอยู่แล้วนะครับอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยเทอร์โบเนี่ย น่าจะวิ่งในเมืองนะอยู่ประมาณนี้ครับ12 11 โลลิตร เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นว่าสีดำเนี่ย ต้องรักษานิดนึงนะจะเป็นรอยวงๆแบบนี้นะฮะ ก่อนที่จะทำสี นี้ห้องเครื่องนี้ไม่ได้ล้างนะครับฝาหน้าเดิมๆ ประวัติพวกนี้เช็คได้หมดนะที่ศูนย์นะครับ ก็ลูกค้าที่สนใจนะครับ Accord 1.5 Turbo EL นะครับ ปี 2021 คันนี้นะครับ 929,000 บาท จะได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ได้โฉมไมเนอร์เชนแล้วเรียบร้อยนะ ราคานี้ ก็จะได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ติดต่อผมได้ตามเบอร์ด้านล่างนะเป็นรถมือสองที่ ศูนย์ Honda ขายเองนะครับ อันนี้สภาพเพิ่งรับเข้ามาที่ผมบอกปรับสภาพแล้วเนี่ย สวยขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการขัดกับสีฟอกภายในด้วยนะครับ มั่นใจได้เลยนะฮะอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถมีไฟแนนซ์1%ที่บ้านที่ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ